ก็นอนอยู่เบิดมื้อเว้น อย่านอนลุกมากินข้าวกินข้าวแล้วนอน
มีส่ำนั้นบ่มาน่ะ
เออ
มีแต่นอนกับกินข้าวเท่านั้น
มีแต่นอนกับกินข้าว
เออ
มันเทียนอะไรฉัน
ยังบ่ทันได้เบิ่งงัวเบิ่งควายครับ
เออคันชีว่านอนอยู่ในนี่เนาะ
อืม
ไล่งัวเขาเข้านะเอ้า ขี้คาด
อ่ะ
เคยบ่ฉันนี่ งัวที่ป้อนหัวเขาอัน คอกแล้วยังขี้คาดอยู่นี่
เออเตอะ บ่จักความเว้าเจ้าเนาะ
เอามาไปชังแต่เดี๋ยวเอามาเบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งไงเบิ่งนาเบิ่งเรือนเบิ่งชานนี่แหละเนาะ
เจ้าเด้อพังไปก่อนเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นมาใหม่
อันนี้เมื่อเว่ากินนี่นั่นแห้งขัก ให้ อยากได้หยังกาให้หาให้ให้ชื่อให้
อืม
อาโกยเอาหยังให้ให้เมียแหละก็บ่ให้เอาคืนอีก
ผู้สาวกินนี่บ่
เออผู้เช้าเมื่อกินนี่แหละเอาโกย้
โอ
เขาจะว่ามี
อยากได้หยังก็ให้หาให้
มีห้ากิโลอยู่ในเฮือนคอยหนึ่งเขาก็บ่ให้ถือแนวนั้น
อืม
ไอ้คำก็ดี
โพดโพ
เอาถือได้เอาหยังใจคอ หมูจะค่ายแล้วหมูเมื่อคือกินนี่นั่นมันบอกบ่ได้พิษเร็วๆยังหลักเมื่อ
บ่เห็นฮอดสด
แล้วก็ได้แล้วของเฮาชื่อๆเนาะ
ได้ซื่อๆบ่เห็นฮอดชนบัด
โอ้ย เนี่ยเป็นนั่นบ่
ดีได้เมื่อยังฮอดเฮือนฮอดชานบอกว่าฮอดเฮือน
เออ กับมันหลีกไปมื้ออื่นเป็นโทษได้ข่อย
เป็นโทษอีกแล้ว
เออเบิดเอ้ยบ่นอนเบิดเมืองอันเวลานั่นแหละเจ้าข่าแล้วเมียน่ะ เจ้าขายแล้ว
กาย กายไป ไปไทยเลยเอ้าเมื่อไปไทยเลยบ่บอกผู้ใด
เออไปใช้จักไปอัน
แล้วเจ้า
จีนจักไปใช้แล้วเจ้าขายแหละลูกข่อยนั่น
อื
พ้องข่อย
ม
เอ้าตายบัดนี้เจ้า ใช่จักที่มันใช่ยังใช่ยาแล้วบัดมันหนีไปเอา ผัวอยู่บนอื่นพุ่น
อืม
หรือว่ามันไกลวันนี้นั่นเจ้าบัดชีดูถามบ่มีบ่เอ่ยน้องเจ้าอยู่หั่น
โอ
พอ้ได้ถามว่ามันมาหรือบ่มันเมื่อหรือบ่
ยาก เจ้าสิแล่นรถ
มันยังบุญแห้งอยู่
แล่นรถขึ้นไปมันบัดเบิดค่าน้ำเมือกน้ำมันอีกเนาะสิรู้ซะบ่
เอาเว้ย เขาว่าเสียเด้อ ค่าหัวเท่านั้นค่ายังเท่านี้เจ้าก็ไปเชียร์เด้
โอ
บ่มีก็
้
ได้ขายหัวหน้าพุ่นแล้ว
มันบ่มีเนาะ
เอาแล้วมันบ่มีบัดมันบ่บัดมันบ่มีน่ะ
เอ้ยบัตรช็อต
มันมีพอใช้พอชอยคือกูมือนี่ก็ยังไข่ล่ะบ่
บัตรช็อตก็มีเนาะตุจานเนาะ
พอจังว่าโอ้ยยายายาเจ้าบ่พอถูกเงินดอก
อืม
เฮาบ่ตายยังคำพันหนึ่งคือเพิ่นเว้าน่ะ
แม่นบัตรช็อตก็มีได้คนน่ะ
เอาแล้ว
บ่ได้เว้าได้
วุ่นวายน้ำหัวมันเพียงบ่ล่ะ
อืม ใช่สิตัวกันอะไรไปมื้อเช้านี่ก็ผิดหวังอีก
มันชั่วโพดเห็นว่าเฮ็ดหยังกับเฮาได้ก็สู้เฮ็ดกระเดียกกระดอหลายแม่นบ่ อืม
แม่นตุจาน ไปมื้อเช้านี่ก็ว่าสิ อันนั้นแหละเนาะตุจานเนาะ อื
คน
ม
ในใดก็คันว่าอยากกินอยากอยู่มาก็เฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น
อาลูกบุบบับแล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่เฮอมานอนอยู่ฮอดยามกินแล้วลูกไปกิน
อืม
กินอิ่มแล้วมานอน
อืม
จำได้แล้วปานนั้นยังบ่อยู่ ให้เฮ็ดซำใดแหละโอ้ยเช้าเช้าบ่แพ้ด้วยค่อยเว้าแจ้งนี่แหละ
อืม
คันเมียเป็นวันนี้นั่นสิเอาร้อยเมียก็
คือเก่า
คือเก่าจำกันกับอีนายน่ะมีช่วงอยู่ในอันงามก้นนั่นแหละ
อ้าว
ค่อยว่าคันเจ้าสิฆ่าและฆ่าเดี๋ยวนี้น่ะมันบ่แม่นสิกินแต่เห็นบ่เพิ่น เจ้าสิฆ่าและฆ่าแล้วเด้อนั่นโอ้ยบ่แม่นกินข่อยกินผู้ชาย
อืม
ไผอยากตายแล้วก็มาเอาข่อยเพิ่นว่า
อ่าตัว
อัน ผู้ข่อยเว้าอันไหน แม่นแล้วมันกินแต่ผู้ชายมันเบิดแล้วมันกินหัวเจ้า
โอ
เออเจ้าบ่สิทนได้บ่
้ เออเออ
ข่อยถามนี่เจ้าเป็นอยู่บ่เอาเป็นแล้วเป็นวินลังถึงก็วิ่งว่างวิ่งว่างในหัวอันนั้นแหละมันเกี่ยวเจ้านั่นว่ะ
อืม
อีนายหนึ่งนั่นเป็นใช่ในกระโตชินหัดนี่ ปานอยู่นั่นนี่ แล้วก็ขึ้นมาจับขี้แห่นี่บนหนึ่ง
อืม
ข่อยข่อยนั่งอยู่แล้วข่อยจักรถผู้นั้นแห้งเต็งเลยจับกระโตงามก้นรถ อันช่วงอัน อันคอแดงหางแหมนั่น
อืม
ผัวนี่สิเอาร้อยกันมันเบิดร้อยรถอีนายนั่นน่ะ
ว่าดอกตุจานเป็นตาย้านแท้
อืมขนาดไหนเอากระแนวยันแล้วเบิดหันแล้วมันกินตัวเอง
เอ
แน่นั่นได
อตัว มีวิธีแก้อีกเนาะ
มีข่อยก็เฮ็ดได้นี่เด้อีอยู่บ้านโนนหังนี่ข่อยก็เฮ็ดให้มันแล้วนี่อยู่ปากช่องข่อยก็เฮ็ดให้แล้ว เอออยู่อันนี่บ้านเพียงกุดชุงกุดชุงนี่
อืม
ข่อยก็เฮ็ดให้ก็
มีมีอย่างนี้ตุจานแก้
ตายห้าผัวแล้วอีนี่ห้าผัวแล้วเอานี่
เออ
บ่ได้เฮิงนะบ่พอปีจักคนไหนยังกะอี ยังเฮิงแต่ผู้เอาตะมิดมันได้ปีหนึ่ง
อืมปีหนึงเนาะเฮิงแล้ว
เออเฮิง
ว้าตัว
ใกล้หันละห้าเดือนหกเดือนผู้ที่ห้าผัวได้นั่น
เออตุจาน
เพิ่นว่า เราก็มาอยากเบิ่งลายมือดอกนี่นี่ค่อยช่วงก่อนแล้วเราบ่ได้เบิ่งเราว่า โอ้มันเป็นน้ำตัวนั้นเนาะเรา
อื
คันเจ้าบ่เชื่อค่อยละเจ้าเมื่อละเจ้าเอาแว่นนั่น
มเนาะ
แล้วเจ้าไป ไปยืนแล้วเจ้า เว้าขออนุญาตนำเจ้าว่าเจ้าเข้าห้องน้ำหรือเจ้าแก้ชินแล้วเจ้าเบิ่งรถว่าคันเจ้าสิไปเบิ่งนี่บ่เห็นแล้วว่าของอันนี้
เออ
เราเมื่อเห็นเบิ่งฉันเราก็บ่เชื่อค่อยได้ เราเมื่อเอาแว่นนั้นมาใช้เบิ่งเห็นเราอ่ะ
โอ้ อืม
ผู้ที่ชัมโปมือนี่เราอ่ะ
อืม
แม่แม่นบ่โอ้ยเราจะมาตัดน้ำข่อย แค่นั้นนะ
แต่ว่านั่งใกล้นี่เจ้าก็จักแล้วเนาะว่าคนมีช่วงมีหยัง
โอ้ยเว้าเดี๋ยวเว้าเนาะฉันมันก็บ่ฮู้แล้วความคิดของง่วงช่างอยู่ในตนในตัวมีนั่นมีนี่
สั้น สั้นแล้วก็บ่ สั้นแล้วก็บ่เอิ้นหมอได้เนาะ
อืม
เออโต
เราจังโอ้ยเขาเชื่อเจ้าแล้วเราคนนั้น อย่าว่าว่า
อืม
ห้าผัวแหละตะกี้เราไม่บอกได้
อืม
หาคนงามนี่ไดคือกันกับคอยไปทวงอีนายอันคนคอยไปแล้ว
เออ
แล้วว่าผู้ชายนะว่าตีนคอยมักโลดแล้วมันมักตัวนั้นแหละมันเกิดใจเราหนะ
อ้าว อืม
ตัวนั้นแหละจ้องเขานั่นช่วง
อืมอืม
โอ้ย
อืม
คอย เราถามคอยหลายไปได้หกแสน
อืม
หกแสนหกแสนกีบ
อืม
คันว่าไล่ตามมันฮีดมันนี่หก หกบาทชิมาล้านนั่นแปลว่าหกแสนห้าชิมาพัน
อืม
คอยเอาแต่หกแสนละยาหรอกก็ที่ใช้ห้าห้าพันน่ะ
หกแสนประมาณพันหนึ่งเนาะตุจานเนาะ
ว้าว ฮะ
พันหนึ่งเนาะ
เออพันหนึ่งคนที่พันหนึ่งพันบาท
พันหนึ่งเลยแต่พันบาท อืม
เพิ่นว่า ที่หาเงินนั่น ไอ้อันผู้บ่าวเพิ่นหาเงินมาผัว
เออ
โอ้แล้วว่าคันยันยันตายนั่น ยันหมอนั่นบอกพอเดือนชับอีกว่าพอดีตายอันสองเดือนอีกมันแก่เลยได้เดี๋ยวนี้นะ
มีช่วง
มันช่วงนั่นช่วงหางแหนคอแดง
ผู้ชาว
บ่แม่กับไม้จังหวัดผัวตายสามคนแหละ
เออเออแม่ก็ใหม่
อ่ะ อันผู้นั่นแล้วผู้เอาผัวบ้านเจ้านั่นเด้คอยเว้านั่นเด้
โอ
ผู้นั่นแหละผัวตายนั่น
้
ผู้นั่นเลยเด้นี่นะ
โดยโดย
อืม
เอาเอาเอาแต่ก็ตุจานเว่าอ้อมเนาะ
อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ยเพื่อพ่อแพทย์ที่เข้าใจ
คอยคิดว่ากับเชี่ยวผู้นั่นแหละ
ตุจานเว่าอ้อมอ้อมเล่าแน่
เชี่ยวผู้นั้นนั่น้
โอ
ปานเขียว กับปานดำ คอย เมื่อไรเจ้าปืดบังเอิญมันปืดมาแล้วอ๋อแม่ความหูทั้งว่าทั้งหัวแม่ความเจ้าหลี
อืม
เออ มันเป็นมันขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นปูดแล้วว่ะ แปลว่าขี้แมงวันนะผู้ที่ช้ำในอัน ว่าในมักงิ้ว
อืมอืม
มันอยู่ในแอวนี่
อืม
คนมันบอกเข้าใจนะ
อืม
มันไปเบิ่งแล้วอ๋อแม่ความเจ้าหลีโอ้ยว่ะ กันมันมีแนวสิสำคัญคอยรู้จักรู้คนน่ะ
โอ้
บ่แม่นว่าสิบ่จักได้จักผู้คนรู้
โดยโดยโดย ที่ลึกเนาะตุจาน
ว่าโอ้เจ้าสำคัญดีเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าแม่นความตุจานจักเอาจัง อันนั้นเอาสามสี่ก็
เอาแล้วเจ้าบ่มีแนวคิดแนวควงแนว
อันนั้นได้
ลังเถื่อคนน่ะมันยิงนั่น
อืม
อันมันมันจับใช้แอวเนาะคันมีลูกนั่นลูกพอพอเพียงแอวนั่นตายโลด
อ่า โอ
เออ้ ลังคนนั่นจับขี้แห่เพียงขี้แห่ตายโลด
เอาแล้ว
อืม จับใช้งามขาพอเพียงงามขาตายโลดลังคน ลังคนเห็นบอกเกิดมาตายโลดเกิดมาตายโลดก็หลายได้ในนั้นไหนอืม
เออเออมีช่วง
มันช่วงนั่น นี่คนในบ้านคนนี้อีหาชื่อมันนั่น เกิดเดือนสามวันคานเดือนเก้า
โอ้
อ่า
มันมันมัน
ปีขานวันคานเดือนเก้า
มันเคล็ดมันมันมัน
มันเกิดเออมันเกิดเบิดเลย ลูกเดิน ออกวิทองใจรถมันก็ตายแล้วเดี๋ยวนี้มันกินมันน่ะอีหาชื่อมันน่ะ
โอ
ลูกเท่ากิ่งนี่
้
นี่นะบ้านคอยนี่
โดย
เกิดปีขานวันคานเดือนเก้าปีนั่นน่ะควงลูกควงผัวควงตัวเอง
อื ม
มันก็ตายแล้วนี่หาชื่อมันน่ะ
โดย
ลูกเท่ากิ่ง แม่มันก็อีหอม บ้านคอยนี่นะ
พิลึกแท้เนาะ
เรื่องมันเข็ดมันขวงมันจับจ้องดึงอันนี้นั่นคันมันคันว่าผัวเอาผัวใจกับผัวตายเอาผัวคันมันบ่มีซำนี้มันก็บ่ตายดอก
โอ
ตายด้วยเฒ่าด้วยแก่นี่กันเนาะอันนี้เอาบ่พันพ่อปีพ่อนั่นแม่นบ่ตายแล้วผัวน่ะห้าหกเดือนตายแล้ว
้ แม่น
คันเจ้าบ่มีซำนี้นั่นเฮ็ดกับมันนั่นมันก็บ่ว่าดอกเอากันสิตายคือกันแบบนี้แหละนี่เว้าอย่าฮ้อนดูเรียเราป้าคะในบ้านหนเมา
อืม
เราจนเว้าแล้วว่าคันไผอยากตายนั่นถ้าไผอยากได้กูนั่นฮะเอาชาติมาพร้อมเด้อเราอ่ะ
อ๋อโต
เออเราประกาศจะทำนั้นในป้าคะนี่
โอ
อืมเนี่ย้เฮือนเราอยู่แคมวัดไผอยากได้กูนะเอาชาติมาพร้อมเรามาห่อหัวมันนั่นเราอ่ะ
โดย ๆ ๆ อืม
เราก็มีแนวชำนี้นั่นแหละเรานี่นะโอ้ยได้ได้หลายผัวได้ทั้งชิบกับผัวผุนตายหมด
อืม มีช่วง
บ่พอปี
มีช่วงมีช่วงเนาะ
ห้าหกเดือนตายแล้วห้าหกเดือนตายแล้วคนงามเลยเราน่ะ
ไผก็อยากได้เนาะ
เออคือกันกับข่อยว่ามื้อนี้ละอีนายนี่ก็บ่ได้ขี้ร้ายได้นี่
เออ
อืม
ไปแล้วก็งาม
ตะกี้ข่อยนั่นอยากได้เพิ่น
เออ
บ้านนี้ก็เพิ่นผมว่ากันอีนายนี่เอานี่ก็หากข่อยบ่จักเราเพิ่นมีผู้บ่าว
เออ
หากกูสิขาคือว่ากูสิขาช่างมันนั่น
เออ
ค่ายมันจำนั้นน่ะสิตั้งแต่งเองนะบัดแล้วเพิ่นเพิ่นว่าผู้บ่าวมามั่นเพิ่นฉลึงหนึงแล้วจัง
อื
โอ้ยอย่าเลยโอ้ยบ่ไปตะกี้นั่นอยากได้น้ำข่อยสามสิบล้านอืม
ม โอ้ นั่งใกล้ๆเจ้าก็จักเด้อเนาะ หากเจ้าบ่ทันได้บอกเพิ่นบ่ตอนนั้นน่ะ
บ่แล้วคนบ่บอกได้
โอ
อืม้ บัดนี้ล่ะหูจักว่าเพิ่นมีผู้บ่าวแล้วคนก็บอกเพิ่นแล้วบัดบ่เชื่อข่อยให้เจ้าล้อมึงเด้อว่าไปบอกแม่นอีหลีเพิ่นว่า
อ่า
แม่นแม่นความเจ้าอีหลีแน่แม่นบ่หรือบ่ว่าอืมทีนี้มันแก่แล้ว
โอ
เอาผัวอันแต่บินเอาผัวบ้านเจ้านี่ก็ตายแม่นบ่มาเอาเอาผู้ใหม่อีกก็ตายอีกอืมนี่นายอันนี้
้ เออ อืม
ก็บ่มีแนวแนวอันเกี่ยวแนวกอดแนวตอดแนวคบแม่นบ่มันก็สิเป็นหยังไผคือกันนั่นแหละเว้าเอาก็อยู่ดีมีแฮงอืมเรื่องคนเฮานี่
ฝนมาแล้วตุจานเลย
เออเออมานี่
ลมบ่ฝนเนาะ
พูดเห็นบ่
ว้าหมอกขนัว
โนโนโนมาแล้ว
เอาแล้วบาดนี้ฝนห้ำละพี่น้องเอ้ย
มาแล้วฝนมาแล้วไปไปไปขึ้นไปเถิงกันที่อันนั้นก็ดี
เอาอยู่ในตูบนี่ก็คักอยู่ดอก อ่าต่อ น้ำก้อนเปื่อยไปแล้วตุจานเลย
บ่จะเอาขึ้นไปอัน
ใส่ตู้ไว้ เพราะว่าตัวนั้นน่ะเขาแยกน้ำมาให้เด้
ตู้ อืม
น้ำก้อนต่างหาก
เออเออ
อันนั้นต่างหาก
นั่นแหละจังหวะนี้
กาแฟ อู้ เจ้ากินกาแฟบดถุงหนึ่งเลยนอนยากอยู่ดอกเจ้า กินข้าวบ่อยากกินข้าวเด้
เอออยากว่าแล้วอยากว่าความเจ้าแล้วนี่นี่
<laughs> แม่น
อืม
ถ้าเฮาแล้วจะกินกาแฟนั่นนะโอ้ย
แม่นแม่น พอกินมื้อนั่นจักมื้อไหนก็ก็กินก็กินกาแฟธรรมดานี่ดอกนี่
เออ
มาบ่บ่อยากนอนเอาเลยค่อยค่อยคิดว่าค่อยเป็นหยังเด้นี่ฉันบ่บ่อยากนอนว่ะ
เออ <laughs> เออ
เออ
แต่แท้มันเป็นน้ำกินกาแฟ
เออบ่จักว่ากินกาแฟนั้นเออว่าเป็นนั่นื
อ ม
กินไปแม่มากินกาแฟนี่ว่ะ
อ้ายพี่น้องเอ้ยตูจานไปหาผู้สาวกัน ผู้สาวตัวโอ้ยเนาะ
เขาตัวเจ้าว่าจะ
ผู้อยากได้ก็อยากได้เราวะ
โตมันเป็นคนผู้อยากได้ เขาตัวแล้วอะไรนะเขา
ว่าว่าสิเอาเลยแล้วไปเลยพี่น้องเอ้ยเราอยากได้ผู้มาอยู่นำไหนนี่
เออ หรือกันแต่เช้าอันนั้นบาวันแก้ว
ไปบัด ตัวบ่จริงใจเราวะ
เออบอ อันแก้วเว้านี่แหล้วนี่ก็ดีอยากได้สามแสนบาท
ตัว อืม
บาทนี่ละลดลงมาบาทนี้จะได้แสนห้า
อ่า อ่า
อ่า เอาบ่ให้ค่อยเห็นดู
อ้าว
อ๋อ เฮ็ดคือเถื่อ โอ้เดี๋ยวมาใช้ความเห็นกันครับ ตายตายตาย ผมเป็นแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้วผู้ตุจานก็ขึ้นทางเฮือนแหละ เนาะไปหาผู้สาวกี้ว่าสิได้ผู้สาวมากะผิดหวังอีก อ้ายฝ่าฝนก็ลงแล้วพี่น้องเอ้ย พอแฟกก็จะได้เดินทางกลับแล้วแหละ เนาะเป็นแนวนี้ ฝนมาจังหน่อยมันแห้งสิเมื่อบ่ได้ อ้ายผู้ เป็นตีกลองทึ่งทึ่งอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็วันพระ อืม ฝนลงมิดฝอยๆพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิมา ยินดีนำตุจานว่าเป็นจะได้ไปหาผู้สาวว่าซั่น ผู้สาวนี่สองคนก็คือ เอาพี่น้องเนาะ ฝนลงมิดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เมื่อก็สิบ่ทันให้ฝนหยุดก่อนพี่น้องเนาะก็สิได้ เมื่อว่าซั่นซะ เพราะว่าตอนนี้มันฝนมันก็ตก อ่าเดี๋ยวสิชวนอยู่เรือนตุจานก่อนพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ได้ อ่าตก ไปพี่น้องขึ้นไปชวนนำกันอันนี้อยู่ในห่มห่มไม้พี่น้องเอ้ย อ่าตก ฝนตกชาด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 ลงมา นี่พี่น้องเอ้ยมันลบฝน ลบฝนก่อนฝนเช้าก่อนจังเมื่อจังกลับพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เออคนเขาจะคนละ
อ่าตกบ่เป็นเลยแบบนี้
มันชิมาได้ทำไง
ฝน ยังอันนี้อยู่ อืม แฮงดีบ่เนาะตุจานเนาะ
มันก็บ่พอแห้งดอกคนเดียวนี่
บ่พอแฮง
มันตกกันทำเฮ็ดปวกนี่นะ
แม่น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 
อืม
เฮ็ดปวกกับผู้เขาได้ลายก็ลายแท้ๆเด้
เออ
ผู้บ่ได้ก็โอ้มาจนสิบ่พอแกงก็มีเด้
อืม แม่น
สามคนพอได้แกงบาทหนึงเด้ตุจานเด้
เออ
ไปสามคน
โอ้ยก็ได้กินนะเอาชาติมันเอาอันนั้นมันในเฮือนน่ะเช้าอันว่านั่นแหละ
เจ้านี่ เออ
ก็บ่ได้นั่นก็กิน โอ้ย ได้บ่จักห้าดอกกินในเฮือนเราพอดี
เออ เออ
นั่นเลย
เออ
อย่าเลยนะ
โดยโดยโดย
อีอีอี อี
แล้วเข้าสวนบ่ตุจานจะเข้ามาพี่
อืม
เออ
อืม เนาะ มันเป็นผัก
<chuckles> เออตะ
บ่แม่นว่านั่นคันเว้ากัน
อืม
พัดเว้าบอกให้ไปกันบ่ให้ไปซะก็ใครแล้วอันนี้ตกลงว่าไปเด้อ หากไปแล้วก็บ่บ่คันว่าถือว่าค่อยมักซะก็ค่อยก็บ่ว่าดอกโอ้ยแนวมันบ่เป็นจะเอานะ
อืม อืม
อืมเว้าแล้วก็ดีบ่ประมาณดอกโตก็ขี้ร้ายอยู่ดอกครับ หมู่บ่แฮงกว่าโตซะ
<chuckles>
โย
เออ
มันก็ บ่เป็นเด้อเฮ้ยเนาะ
อืม
ก็ที่ซ้ำเพิ่นว่าว่าขี้ร้ายตืม มองหัวหยองตืมท้องพุ่งแล้วนี่ก็ดี
อ้าว ขี้ร้ายตื้ม ตื้มหัว
หัวหยองเออ
หัวหยอง
อืม
เออ โต
หัวหยอง อืม ตืมท้องพุ่ง นี่ก็คือกันเลยเดี๋ยวบางโตก็ขี้ร้ายแล้ว บัดเอาอันมาอีกก็ยังขี้ร้ายกว่าโตอีกโยก
อืม บ่ได้เดะเนาะ
เออ เอายังมาเป็นอัน อะไรมันก็บ่เป็นแล้วยาซะจ้ะดีกว่าแล้ว
อืม จักสิเฮ็ด
บุญแต่ว่ามันบ่มันบ่นั่นก็มันตกลงว่าให้มานั่น
ตู้จาน โทรอันนั้นเป็นจั่งใด โทรให้ลูกมาอยู่นำเป็นจั่งใด บ่มาบ่
เขาบ่มาได้มีเขาเฮ็ดเวียกเบิด
เออ
ก็จะให้มาอยู่คือกันกับอีนี่นะครับ
โทรให้มาอยู่เรือนอยู่ชานนำแหละ ย้าบัดนี้ลูกเมียแหละ แต่งมาก็บ่พอสิอยู่นำเหิงหั้นนะ
เอ อคือว่าจะเว้าได้นั่นแหละเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
คันว่าอีติมเนาะอยู่บ้านหัวคำนี่ย่ามันก็เว้าอยู่ โทใช่กะ พัดวิชยามผล
โอ้
เดือนแปดเดือนเก้าผมเพื่อตัดบักทุเรียนแล้วคันได้มาก็ดี
เออ
คันว่าบ่ได้มาก็เดือนที่เอ็ดที่สองผมมาได้ไดก็คืออยากมากันอยากเอามากันเอามาเฮ็ดให้เช็คใส่นานี่เด้เนาะบ่แม่นว่าเอามานั่งกินบัดมาฮอดยามมันแรงยามใจบัดเอาเข้าในใช้กิน
แม่นๆ อื
มาเฮ็ดให้ใช้นาน้ำนี่ไผล่ะบ่
ม
นี่มาบัดโอ้ยบ่ได้มาแล้ว
โยเพราะว่าเราคิดว่าเจ้าก็เฒ่าแล้วอยู่ผู้เดียวหั้นนะ
พุ่นละ
อยู่บ่เป็นเดะอยู่ผู้เดียว
บ่มาบ่มีคือกันกับผู้อันสิมาคาดไถให้นี่ก็มา
ตู้จานเอ้ย
มาไถให้แล้วก็สิมาหว่านก้าก็ยังบ่เห็นมาบัด
อืม
หมู่ละแล้วเบิดแหละ โอ้จะว่าของไผก็คือกันนะบ่แพ้โดยคนก็บ่แม่นว่าคนบ่จะได้ให้มาดอกลูกนั่น พอเชียเมียนให้ไผคันว่าผู้มันจักยาก็บ่แม่นให้ลูก
แม่นๆ
เนาะ
ๆ
เขาก็จังซี่แล้วนี่ไปไผไปมันผู้นั้น ผู้รักเมื่อใต้ผู้ใบเมื่อเหนือ
โอ
เอ่ออ๊ยู่
ยเนาะ
ผู้เป็นหญิงก็อยู่น้ำลูกน้ำผัวผู้ชายก็อยู่น้ำลูกน้ำเมีย
อืม ไปไผไปมันเนาะ
อ่าพอเออไปไผไปมันบ่ซะ
ลูกเต้าก็ดาย
เจ้าบ่เชียนได้นี่บ่มีท่าคอง เจ้าว่า
<chuckles>
คันว่าเล่งแค่ลูกผู้นั้น หมอนะบอกเอาหมอนั้นซะเมื่ออยู่น้ำ
อา
แล้วชี้ไปหน้าเลยแหละ
เว้าเอาผู้นั้นบัดให้เอาผู้นั้น
โย อืมจังว่าบ้านนี้นั่นคันว่ามีผู้เมียนั่นมาอุปถัมภ์ค้ำชูเฮาอยู่น้ำเฮา ค่อย สิเช็ดนอนนาให้โลดได้นี่บ่แม่นว่าธรรมดาเช็ดหน้าเช็ดเฮือนให้โลดได้ผู้ใดมาเบิ่งแย่งแขนคอคอย
อืม โดย โยเพราะว่า เราก็เห็นเจ้าเอาเมียมาก็แบบอยู่มีแต่ลักไปหั้นนะ
เออเมียผู้นี้คือกันแล้วผู้มาวันชื่นนี่ก็เว้ากันแล้วลูกขึ้น
แบบว่า โอ้ว่ะ แบบว่าอีตนอีตนเลาเด้แบบเราแต่งมาบักแพงๆแหละมีแต่หนีหั้นนะ
สิเช็ดให้น่ะอืม
เลาสิเอาเงินมาแต่ไสแต่งอยู่หั้นอันนี้ว่ะ
เนาะ
บ่เป็นเดะนี่ว่ะเนาะ
อันนั้นแล้วจะมาเว้ากันกับน้องนี่ว่า เดี๋ยวนี้นั่นเองที่เอาเงินมาเมียนให้น้ำโต
เออ
แล้วจึงจะขึ้นไปจะก้อนผู้เดียวตัวนี้
เออ
ถ้าว่า เขาตกลงในใดนะกา ให้ตัวน่ะเอาเงินขึ้นน้ำหลังเองเด้อเออเออมัน
อ๋อ
ก็พี่เช้าก็บ่ได้จะได้หลายดอก ถ้าผู้อยากโทรกลับหาอีนี่มาเดี๋ยวนี้ มันโทรมาอีสารวัน แต่ที่
มีแต่ว่าบัดนี้ถามเขาจับเจือแล้วเว้าจับเจือแล้ว อันนั้นเนาะตุจานเนาะ
สิเซ็นโลดได้บัดนี้
เซ็นให้
เซ็นให้นาตะกร้าให้มันโลด
ถ้าว่าลักเมือก็บ่ให้อีกได้เซ็นก็ได้
บ่แล้วหลักเมื่อแล้วก็บ่ได้แล้ว
อา ถ้าอยู่นำเจ้า
คือกันกับบ้าน อันเอียนวันชื่นแล้วเอาใช้ช่อยห้าบาทแขนจะคอก็ไม่เอาคืน
โอ้ เออ อยู่นำกันจนเฒ่าล้มหายตายจากพู้นแหล้วเนาะ
เออ เจ้าอยู่ชามมือแล้วก็เมื่อแล้วก็เอาห้องก้อยมือจะชื่อ
โอ
ไผ้ที่จะแขนไหนมันบ่ได้นั่น
ย แม่นๆๆ
โอ้ยฉันบ่พอหลักเมื่อช้ำอีกโอ้ยายาเขาจะมีเป็นกิโลเขาก็บ่ให้เมียเป็นนั่น
เอ อโต
เออถ้าว่าในใดก็ตามบ่ถูกต้องทองดองเนาะถ้าว่าเจ้าอยู่บ่ได้กินบ่เป็นอยู่น้ำลาว
อืม
เราแขนใช้คอใช้ช่อยใส่ในคอเจ้าบาทสองบาทก็ชงเราได้ อันนี้คืออยู่
แม่น
เออบ่แม่นคนบ่อยากให้เมียถือเนาะ
อืมแม่น
อันนี้เพราะว่า อัน เมียบ่มักบ่หักกับเจ้าแล้วเจ้าบ่มักเมียละ ไปอยู่ชามมือก็ตามบ่ให้เอาคืน ทำกันก็มาแล้วเอาให้
บ่